คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วเช่นเดิมนะเฮียปาพาแตก Ver.3 เองนะครับผมก็คนเดียวคนเดิมเองนะก็อื่นเลยฝากกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะเพื่อนนะ โอเควันนี้ก็พกทุนมา 5,000 นะอยู่กันในเกมเดิมด้วยนะ Fortune Ox XO สล็อตวัวทองหน้าปีหยีหยีหยีนะ พูดสั้นไม่ได้พูดสั้นเดี๋ยวเขาหาว่าทะลึ่งนะเพื่อนนะ หน้าปีเฉยนะเพื่อนนะวัวทองโอเค แล้วก็พกทุนมา 5,000 ใช่ไหมแล้วขอเปิดไปที่ bet 50ก่อนเลยนะเพื่อนนะต่อไปก่อนอะ เทอร์โบไปเลยเกมเร็ว เกมเร็วเทอร์โบนะช่วงนี้ วัวทองนะปั้นได้ปั้นไว้ก่อนนะเพื่อนนะ เก็บกำไรได้เก็บไว้ก่อนผมก็เลยพกทุนมาเยอะหน่อยแล้วช่วงนี้ ตอนนี้ก็เล่นเวลาเดิมนะเพื่อนนะ เวลาเดียวกันใน Lucky Time เลยนะครับผมใครที่อยากรู้ว่าเวลาไหนเขาไปแจมกันได้เลย ยังไง มาแล้วอย่างน้อยก็มาแล้ว600นะเพื่อนนะ ผมจะบอกไว้รอบเดียวแล้วกันตั้งแต่ต้นเกมนะเพื่อนนะใครอยากเล่น เวลาเดียวกับผมนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะเป็นกลุ่มไลน์พาแตก Lucky Time นะเพื่อนนะ พูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอ้าวแล้ว อ่างเปามาอีกแล้วครับผม โอ้ ผมทึ่งตรงที่ว่ามันมาอีกแล้วแล้วมันไหลแบบว่า ไหลปื๊ดลงมาอีกแล้วนะเพื่อนนะ ยังไม่ทันได้โดดเลยวันเนี้ย ยังไม่ทันได้งึ้งงักเลยดีกว่า และเป็นอะไรไปฮะ ค้างไปแล้ว โอ้ ยังไง มาแล้วสินะ เมื่อกี้ค้างนะเพื่อนนะขออภัยด้วยนะไปต่อเลย50หมุน เทอร์โบไปเลย มา อุตส่าห์แตกมาแล้วจะกลับมาเกลืออีกเหรอเพื่อน แล้วผมไม่เลิกด้วยเดี๋ยวมันแค่ 5,000 ก้อนหนึ่งด้วย โอ้โหไปกันต่อยาวๆเพื่อนนะ บอกแล้วเชิงมันมาดีแล้ววันเนี้ย ผมกะไว้แล้วแหละ โอเคกะไว้แล้วแหละเอาค้างอีกแล้วชิบหายเป็นไรครับเนี่ย เอา โอเคไม่นะก็ติดค้างนะค้างบ่อยจัดนะ อะไรครับเนี่ย ก็มาต่อกันเลยยาวๆแล้วกัน เดี๋ยวค้างอีกก็ได้หยุดอีกอะไรครับเนี่ย งงไปเลยนะงงจะจัดไปเลยนะเพื่อนนะ หรือว่าเรา เร่งเครื่องเกินไปนะเครื่องแบบว่าเครื่องมันร้อนเลยค้างไปนะตู้สล็อตแบบว่า ไปแล้วอะ ตู้แบบไปแล้วอะ แบบแตกแรงจัดอะแตกแบบร้อนแรงจัด ร้อนแรงจัดยังไงเพื่อนทำไมมันนิ่งกิ๊บอย่างนี้ล่ะ นี่ผมอุตส่าห์มาในลุคใหม่เลยเนี่ย ว่าจะดวงดีกับเขาบ้างนะวันเนี้ย ดูดิผมแบบผมสลวยนะบอกเลยว่าใช้ซันซิลนะ มา10 ทีต่อตอด ไม่กล้าไปเยอะเดี๋ยวค้างอีกแล้วแม่นะ โอ้เคยเกือบเต็มกระดานนี่หว่า เนี่ยแค่ก้อนทองอย่างเดียวผมก็พอใจแล้วล่ะชั่วโมงเนี้ย ขออนุญาตเพิ่ม bet 100เลยแล้วกันนะเพื่อนนะวันนี้มาแบบ เก็บเกี่ยวกำไรให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนนะ ก็ยอมพกทุน 5,000 มาเสี่ยงเลยอะ แตกไม่แตกก็ว่ากันไปอะแต่ตอนนี้มันมาแล้วฮะกำไรเน้นๆ 3,000 กว่านะ ขึ้น bet 100เลยแล้วกันนะเอากำไรไปเล่นนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมันลดจนแบบว่าเข้าเนื้อเราเมื่อไหร่เราค่อยลด bet นะเพื่อนนะ save ไว้ก่อน เอากำไรไปต่อยอดแบบนี้เขาเรียกแบบนี้นะ โอ้นิ่งกิ๊บจัดนะเพื่อนนะอะไรครับเนี่ย งานเข้าจัดขอหมุนเองบ้างนะ พอแล้วไม่หมุนเองแล้ว2 ทีแม่งเกลือจัด แล้วมันยังไม่งึกงักไม่โดดเลยแล้ววันเนี้ย สรุปมันจะมาให้ไหม โอ้ดูท่าดูทางน่าจะเกลือเนี่ยแต่ต้นเกมเลยนะเพื่อนนะ มาต่อทีละ600-700ก็ได้วะ ไป โอ้ ดูสิเพื่อน นิ่งกิ๊บจัดไปเลยนะ มาอีก10 ที มันจะไม่งึกงักไม่โดดให้เราจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โหสาเพิ่ม bet 100แล้วไหมนะนิ่งกิ๊บ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกแล้วครับผม bet 50ทุน5,000นะbet 50กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์แตกมา แม่งไม่เลิกนะถ้าเลิกก็เร็วเกินอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่าผมแบบว่า กลัวเสียอะไรแบบนี้นะ ผมไม่มั่นใจอะไรแบบนี้นะแตกดวงดีแตกแล้วก็ไปเลยอะไรแบบนี้นะไม่ใช่นะผมก็อยู่ต่อยาวๆยาวๆให้เพื่อนดูกันเพลินไปก่อน โอ้แต่ตอนนี้มันเข้าเนื้ออย่างแรงแล้วนะเพื่อนนะ สาหัสแล้วเนี่ยโอเคแล้วมันโดดสักทีแล้วมันโดดสักที แล้วมันโดดสักทีหรือเปล่าก้อนทองมาหรือเปล่า ร้อยวันพันปีโอ้โหแมวประทัดดิเพื่อน โอ้โหดูสัตว์ดีใจที่โดดทั้งทีมาประทัดอีกแล้วครับโอ้โหเอาหัวโขกตู้ไป2ทีโป๊ะโป๊ะ โอ้มาประทัดไปได้นะแล้วเข้าเนื้อมาอย่างจัดแล้วเมื่อกี้ 4,000 น่ะโอ้โหคืนมา 1,500 ตอนนี้กำไร500เท่านั้น หนีไม่ห่างสักทีนะ อ้าวโดดแล้วโดดเลยโดดแล้วโดดเลยแบบว่า double ไปเลยนะเพื่อนนะ โดดซ้ำ เหมือนแบบคือเครื่องติดแล้วนะเพื่อนนะพอเครื่องติดแล้วก็จะโดดติดแบบนี้หรือเปล่า โอ้โหแต่มันโดดยังไงให้ได้ประทัด2ทีติดนะไม่เอานะ ไม่เอานะเพื่อน ประทัดอีกแล้วเหรอ ประทัดอีกแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะ มา ก้อนทองก้อนทองก้อนทอง6ตัวก็ได้อยู่นะเพื่อน ก็ได้อยู่ 2,500 บาทเอ้ย 2,500 นะ โอ้โห มาแบบเนียนๆไปเลย ยังไงฮะ7นับถอยหลังแล้วตอนเนี้ย โอ้โหตกใจนึกว่าจะโดนอีก โอ้โหนิ่งจะจัด เพื่อนๆว่าถ้าผมเพิ่มเบ็ด100แบบ ตอนแรกนี้มันจะเกยอีกรอบไหมนะ เอาไหมลองดูกันไหมนะเพื่อนนะ10 ทีไปหยอดไปก่อน เผื่อมันแตกมาเราคุ้มนะ ถ้ามันแตกมาก็ปั้นใหม่อีกแล้วอะ แล้วคนมันจะมีดวงปั้นได้สักกี่รอบนะเพื่อนนะเดี๋ยวก็ลดหวบอีกแล้ว โอ้ควรจะเก็บเกี่ยวกำไรตั้งแต่รอบ 5,000 นั้นแล้วนะแต่อังเปาลงไม่เป็นไรโอ้โหดอกนี้ อังเปามาอีกแล้วครับผม โอ้โหกำลังเสียดายช็อตเมื่อกี้ แต่ช็อตนี้มาตอกย้ำแบบแรงกว่าเดิมฮะแล้วไม่ต้องดูเลขวิ่งให้ดูทางลัดเลยแล้วกันนะให้ดูเส้นชัยเลยแล้วกันนะ10แล้วก็000แบบกลมๆไปเลยนะเพื่อนนะมาแล้วหมื่นแรก โอ้โหกว่าจะติดสักทีนะ โอ้โห แล้วเอาไงช่วงเก็บเกี่ยวกำไรไปต่อหรือเปล่า ไปต่อหรือเปล่าไปต่อเลย10หมุนพอ อย่างน้อยแตกไม่แตกลงหมดแล้วกันนะเพื่อนนะ10หมุนนี้ โอ้โห มันเร็วเกินไปผมแถมให้แล้วกันเอาเทอร์โบออกด้วย2 ทีสุดท้าย ตามสภาพฮะมันเริ่มเกยอีกแล้วเพื่อนไหวตัวก่อนดีกว่าแล้วก็กำไร10,000ไปได้นะวันนี้เก็บกำไร10,000ได้นะทุน 5,000 เท่านั้นวันนี้ แค่นี้ก็พอใจเฮียมากๆแล้วนะวันนี้ค่อยๆตอดไปนะใครดูคลิปเฮียบ่อยจะรู้ดีนะกำไรไม่เยอะมากนะ ก็หลักพันหลักหมื่นแล้วก็ถอนแล้ว ตอดไปนะ เก็บเก็บออมๆไปนะเพื่อนเอออย่าไปโลภมาก เดี๋ยวมันจะสาหัสเอานะ โอเค ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากเล่นเว็บเดียวผมนะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะ พร้อมกลุ่มไลน์พาแตก Lucky Time นะ เข้ามาแจมได้เลยยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย